ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับก็
น้ำขึ้นแต่แม่งเสือกน้ำเสีย
วันนี้นะครับก็เดินทางมาบ้านแพ้วนะครับสำหรับช่วงเช้านี้นะครับอากาศดีนะครับ ฝนตกเมื่อคืนก็ค่อนข้างหนักครับ แต่ว่าแหมน้ำเสียเข้านะครับ ก็วันนี้มีแผนว่าจะตีปลาชะโดนะครับก็แหมไม่ค่อยได้ตัวนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ลองไปรับชมในคลิปดูนะครับส่วนใหญ่ก็ ช่วงนี้บ้านแพ้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับน้ำเสียเข้านะครับ โอเคผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันในคลิปเลยนะครับ
ของหน้ามีกระสูบ
อันนี้หมายที่ผมพาเข้านะครับผมจะเปลี่ยนแผนมาตีพวกปลาช่อนก่อนนะครับเพราะว่า น้ำลงแบบนี้นะครับเป็นโอกาสทองนะครับสำหรับการเล่นงานปลาช่อนนะครับ ก็นี้ยังแอบหวังอยู่ครับว่าจะมีชะโดนะครับนี่ผมจะตียัดตามใต้ทางเดินมืดๆแบบนี้นะครับหรือว่าพวกซุ้มมืดๆนะครับมันจะอาศัยอยู่แบบนี้นะครับ
กัดแล้วนะโอม แม่ไม่โดนว่ะ กัดมันกัดไปปลายเว้ย อืมขันแม่งก็แข็งซะด้วย อันนี้ติดหาอะไรเนี่ย โอ้ตายห่าแล้ว กัดสวยๆแม่ไม่ได้เว้ย ยังจังหวะยังไม่ได้เดี๋ยวรู้กัน โอ้จังหวะได้จะเหลือเลย ปลาน่าจะตัวไม่ใหญ่ตัวเนี้ย แต่กัดฟองแตกสวยอยู่นะ กัดอีกแล้ว
มันอ้อมเสาอะ มันอ้อมเสา ผมจะไม่วัดก็ไม่ได้ ตัวก็ไม่เท่าไหร่หรอก เบ็ดกูง้างเลย สองรอบแล้วนะกับตัวนี้นะ พางุนงิดนะ แต่ละหมายนี่สวยๆทั้งนั้น สวยสังหารหรือสวยมีปลาก็ไม่รู้ กัดแล้ว มาแล้ว อุ้ย ไซโลไซโลไซโลปะวะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยไซสามสี่ขีดเลย นาโอม นาโอมได้แล้ว ไซสวยเลยเว้ย นาโอม ไซสวยเลยเว้ยอืม จะเป็นเบ็ดอ่อนด้วยนะโหนึกว่าจะไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหม่
นี่
นี่เรียบร้อยครับ นะครับเหยื่อยางลุงแซมครับหนอนหางโบก ช่อนไซส์สวย วันนี้ผิดแผนนิดนึงน้ำลงเยอะ
น้ำลง
เปลี่ยนแผนมาตีปลาช่อนครับนี่ครับ ไซส์พอใช้ได้เลย นี่ครับหนอนหางโบกนะครับ เหยื่อยางลุงแซมครับหมานครับ โอเคไป นี่ครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับไป สวยด้วย ตัวพอได้อยู่ไม่น่าเกลียด ไซส์ประมาณสามสี่ขีด ใช้ได้ เบ็ดก็อ่อนครับเบ็ดง้างไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดแข็งลงดีกว่าครับไป ลุยกันต่อครับไป โอ้น้าอมได้ป่าเว้ย ไซโลเลยปะ มาเดี๋ยวขอปีนตรงนี้หน่อยดิ โอ้ยายเดี๋ยวขาดโดม โอ้ไซส์สวยด้วยนี่ครับ น้าอมได้ โอ้ได้อยู่นี่ได้อยู่ติดติดขอบปากล่างได้อยู่ เป็นไงน้าพลโดนแล้วน้าโอมโดนแล้ว
โดนแล้วครับ ช่อนครับ จับสายยกดีกว่ามั้ง
อ่ะ เดี๋ยวผมจัดการให้
เออ
มา โอ้โหใหญ่ด้วย
ลองบาดมือนะมันดิ้นนะ
อ่ะนะนิ่งๆไว้นะ นิ่งๆไว้นะ ปึ๊บโอ้ย ใส่โลนะ
เออตัวใหญ่
อ่ะนะโอมถือปลาดิโอ้โห
อุ้ยอ้วนตับเลย
ของนี้เอ้ยถ้าใช้เหยื่อเล็กของนี้ไม่กัด
เอาเลยเอาเลยเอ้ยตกปลาช่อนกันไหมนะ
ใช่ ผมโดนหลายทีแล้วแต่
เอาเวลาไล่เหยื่อเล็กกันไหมล่ะ
เออปลาช่อนนี่ว่าไป
เอาดิ อ่านะอมโชว์ปลานะครับ โอ้โห โหเบ็ดง้างเลย หืมสวยสวย สวยเลย
อ่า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 
เฮียยกปลาไม่หักอ่ะ
นี่นะครับปลานาโอมนะครับ
นี่นั่นหัก
อืมดู น่าจะเกือบโลได้นะ
โอ้ผมว่ามีแปดเก้าขีดอะตัวเนี้ยใหญ่
ใหญ่
นี่เบ็ดง้างเลยนะโอม
อืม
สวยสวยสวยนี่อ่าน้าหนึ่งไปไหนแล้วนี่นะพลอยู่นี่นะครับ
นี่นี่นั่นหนึ่ง
นี่น้าหนึ่งอยู่นี่พาเข้าหมาย
พาหนึ่งมาหนึ่งพาเข้าหมาย
จริงๆมันเป็นหมายชะโดนะหมายเนี้ยแต่น้ำมันแห้งอ่ะน้ำมันแห้งจัดเลยอ่ะเพราะว่าเขาระบาย
สวยสวยสวย น้ำมันแห้งเกิน
ตอนแรกมันกัดผมไปทีมันกัดมันกัดไม่โดนไง
น้ำออกมันรอพายุใหญ่
โดนตรงไหนเนี่ยนะของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสาเนี่ย
อ๋อข้างเนี่ยเหรอ
อืมข้าง
มันเลาะนี่หว่า
ปลามันอยู่ข้างหมดเลย
เออเดี๋ยวผมไปหาน้ำกินก่อนไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
เอาร้านนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
กัดแล้วกัดแล้วครับ อืม มาแล้ว โอ้ยเฮียเอ้ย หลุดนะหนึ่ง เออ วัดกระเด็นเลยคันมันแข็งไง โอ้ย กระเด็นเลยอะ ขนาดว่าตัวเท่านี้นะ <laughs> ขนาดว่าตัวเท่านี้นะยังกระเด็นนะ
กระจายเลย ยาย
โหไซส์เดียวกับที่ผมได้เลย คันมันแข็งไป
ไม่ได้รูด รูดเห็นทำท่าวัดอยู่เมื่อกี้
หลุดดิตัวเท่านี้เลยอ่ะ
ตรงไหนฮะตรงไหน
เนี่ย คันมันแข็งไป
ลอยเหรอ ลอยเหรอ
เออลอยแค่กระตุกข้อมือโอ้โห
ปลาแม่งลอยเลยเยี่ยเวอร์แดกเลย
เหวอไปเลย
ผมเห็นจะเป็นวัดที่ว่าโดนแล้วเห็นปั่นกระชากปุ๊บปั่นรอบ
โหก็รีบปั่นแล้วปลามาตกอยู่ตรงนี้
หาปลาไปทำปลาเค็มซะหน่อยว่า
ได้อยู่แล้วนั่นสองตัวนั้นก็โอ้โห
ชะโดไปทำแดดเดียวก็อร่อยดีกันนะ
โอ้อร่อยดีนะโอม
ต้องทำเองเอออร่อยดีเหมือนกัน
เอาจานใบได้ปลา ตัวใหญ่เปล่า โอ้ใสสวยเลย รอดแห้วแล้วเว้ย โอ้ใสสวยเลย นะครับ กว่าจะได้จับปลานะ นี่ ใสสวยเลยของน้าบ้ายนะครับเหยื่อยางลุงแซมนะครับ
ไหน
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่มีเลยโด
โถตัวแค่นี้โถตัวแค่นี้
อย่าก็หลุด
โอ้ <laughs> ปลาปลาเดี๋ยวไปเลยต่อครับ ปลากัดนะผมไม่ได้เปิดกล้อง ตีเล่นๆเสียกกัด นี่นี่อยู่ข้างใน กระตุกข้อมือโอ้ยหลุด อืมอะไรวะ จะมีแต่ช็อตหลุดหรือไงวะปลาเล็กก็เยอะจริงๆของนี้
กดยังเนี่ย
กดแล้ว
เมื่อกี้นพลก็โดน
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> น่านะแต่ไซส์เนี่ยมันกัดดุ
มือไปปิดกล้องหน่อย
อืมสวยใช้ได้
อืม
ไป
โดป๊อกป๊อกครับ
อืมทำปลาเกลือ
ปลาเกลือแจ๋วเลยทะลุเลยครับนี่
เนี่ยอร่อย ไม่เหลือ
ครับ
ไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับไป
โอเคครับผม
เอ๊ะกินเบนมานะ พลก็โดนนะวัดหลุดเลย
เออ
ก็
เออ เวน
นพลนพลปลาช่อนปลาช่อนมามามา ทันอยู่มั้ง สายสวยด้วย โล่งเลยแหละโล่งสวยเลย เออโล่ง มันหันหน้าตามเหยื่อผมมาเหยื่อผมมันใหญ่ไงไม่กิน นี่นี่นี่รูนี่รูนี่
ไหนเนี่ยรูเนี้ยเหรอ
รูนี่นี่ที่นี่มาตรงหน้าผมนี่มันยืนอยู่กับผมนี่
รูต้นมะพร้าวป่ะ
นี่อยู่ข้างกาบมะพร้าว
นี่รูนี้ฮะ
นี่นี่นี่เห็นกาบมะพร้าวที่นอนขวางตรงนั้นไหมแล้วมันจะมีใบใหญ่ใช่ไหม
อ่า อ่า
เอาตรงกลางระหว่างตรงนั้น เห็นตัวเลย มันหันหัวตามมาไง โอ้ย โบ๊ะ โอ้ยติดผัก เดี๋ยวให้เรือผ่านก่อน แม่งหันหัวตามมาเลยเมื่อกี้
สายเครื่องนะ
โอ้โหสวยตึงอ่ะ สามขีดอ่ะ
โอ้โหใช่ไม่ถึง เอ๊ะวันนี้มันเป็นไงวะ
โอ้
อ่อนที่ผายวะ
พอกัน ตรงนั้นแหละเมื่อกี้
เดี๋ยวกันสายคู่ จัด
กาดเห็นไหมเชียร์ผมยังเอา
เรียบ
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
<laughs> เป็นไงเชื่อผมยัง
โอ้นี่ถ้าลืมเปิดกล้องนี่เครื่องที่ผาย
โอ้โห ชี้เป้าให้ตีครับนะครับของนพลนี่ เป็นไง เออชี้เป้าให้นพลตี <laughs> ของผมมันเหยื่อใหญ่ไงนะหนึ่งเออเห็นมันหันหัวตามมาไงก็เลยชี้เป้าให้นพลตี
เป้าอีเป้า
เป็นไงเป็นไงนพลไหนโชว์ปลาดิ <laughs> เรียบร้อยวันนี้บ้านแพ้ว
ว้าวุ่นกันชิบหายไม่ป่วงเลยวันเนี้ย
เป็นไงเป็นไง
ว้าวุ่นมาก
สายสวยด้วยนะนี่หนอนลุงแซมครับตีไงก็แดกครับนะครับผลงานนพลนะ
ครับ
โดนจนได้
ปลาปลาตีต่อครับปลา
ครับผม
ไม่รู้โดนของผมป่ะ กัดลากเข้าป่าแล้ว ใช่ไม่รู้ขายยัง เฮ้ยไม่ขายเว้ยไม่ขายเว้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็ว้าวุ่นตายห่าเลย
โอ้เต็มปากเต็มปากแล้วพ้นไม่โดนไม่โดนเร็ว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 
เดี๋ยวโอ้โหเพิ่งจะปลดปลา
เอาเร็ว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 เห็นตัวเลยเห็นตัวเลยเร็วเร็ว
เดี๋ยวเป็ดเข้ามือ
เดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบ โอ้ยมันกัดห่างเหยื่อไม่เข็ดหรอกเชื่อผมเถอะ
เข็ดอะไรตัวเมื่อกี้เต็มปากมันยังเอาอีกเลย
โอ้ยตีตรงไหนก็เจอเว้ย นี่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นหนอนเล็กนี่ ชิบหายเลยนะ
ตายเป็นเดือเลย
มามาเดี๋ยวผมชี้เป้าให้ โอ้ชะโดจิ๊บ
ต้องรีบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะโดนจิบอีก
โอ้ยติด
โอ้ว้าวุ่นกันใหญ่เลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมบอกให้ นี่นะนี่นะเอานะ อ่า เอาให้แม่นเลย ตรงอันนั้นอันนั้นจะเป็นผักปอดผักปอดใช่ไหม
พะโพงอ่า
ถ้าพลมาซ้ายมืออีกหน่อยหนึ่งเอาให้ติดตะลิ่งหน่อยนึงนะ
อ่า อ่า อยู่เวิร์นนั้น
เพราะอ่ะมันนอนอยู่ตรงนั้นเลยเอาง่ายๆ ช้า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  บึ๊บ บึ๊บ ลากผิวน้ำ ถ้าบนแหน่ลากบนแหน่เลยมันจะช่วยบนแหน่ครับ ถ้าลงก็ลากช้าถ้ามาแหน่ลากบนแหน่เลยเร็วๆมันจะช่วยบนแหน่อ๋อนี่นี่นี่นะพลนี่นี่นี่
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ดำปีเลยนี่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 
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวเห็นตัว
เอาดีๆนะ
โอ้
โอ้โหเบาๆเบาๆเบาๆปลายังไม่ตื่นเบาๆเบาๆ
ย
ปลายังไม่ตื่นปลายังไม่ตื่น เขย่าเขย่าเขย่า
กัดแล้ว
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วสวยสวยดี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 เบาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหวันนี้ชี้เป้าให้นะพลตี <laughs> เป็นไง
เรียบร้อยครับ
เป็นไง เจอพลชี้เป้าเข้าไป เอ้ยไซส์นี้ก็ปลาเกลือได้ ไซส์สองขีดขีดเดียว <laughs> นี่ครับนี่ นี่โอ้โหตกเองไม่ตกหรอกชี้เป้าอย่างเดียว เป็นไงนะพล
มาอีกแต้มครับ
แม่นยำแม่นยำ
แม่นยำครับดีดเข้าไปครับ
ของผมมัน
มาปั๊บ
เน้นตีของใหญ่ไงเห็นมันไล่ตามเหยื่อผมก็ชี้หมดอ่ะ
โอ้โหนี่ เบ็ดอยู่ในคอครับ ทะลุอยู่นี่
ไปไป เรียบร้อยของนพล
โอเคครับผมไป
วันนี้หวานเจี๊ยบเลยนี่เหมือน
ฝากผลงานไว้ด้วยครับ
เหมือนจะไม่ได้นี่สิบห้าสิบหกตัวแล้วมั้งเนี่ย
เออ
โอ้โห
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ
ไปเดี๋ยวให้นพลเก็บปลาครับเดี๋ยวเราลุยต่อครับไป
ครับ
โดนโอ้ยหลุดไอ้เหี้ย มีตัวเว้ย หืมหลุดเฉยเลย โอ้ติดใบนี่ หืมกูเลยเสียดาย แม่งเอ้ย มีตัวนอนอยู่ข้างใน อืม แม่ไม่น่าเลย หลุดซะงั้น
ครับก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ โอ้วันนี้ปลาชะโดไม่ค่อยมีหวังครับเปลี่ยนแผนมาตีปลาช่อนแบบฉุกเฉินเลยนะครับ
เจอครับหมาเจ้าเดิมหมาตัวเดิม
ก็พอได้ตัวครับปลาช่อนครับ พอได้สนุกสนานกับบ้านแพ้วนะครับ
ว่าไง
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์
ไอ้มุมแมม อ่ะ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนี่ครับน้องหมาประจำหมายครับ
อ่านิสัยน่ารักครับถ้ามาคลองนี้จะเจอมันประจำครับหมา
มาทีไรนี่ต้องเจอนะครับ
นิสัยน่ารักไม่เห่าไม่กัดครับ
โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไปตกปลาก่อน